สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับจันอ่องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเกม The Walking Dead All Star นั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับนะช่วงนี้ตัวเกมเขาก็มีกิจกรรมแล้วก็แจกของรางวัลต่างๆมากมายเลยนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็เห็นเพิ่งมีโค้ดไปนะครับโค้ดสำหรับวันที่ 11 11 นะครับนะเราก็ไปดูในกลุ่มเลยว่าดูที่เพจหลักของตัวเกมกันได้นะครับไปเติมรับของรางวัลกันมา ซึ่งจานเติมแล้วนะเปิดมา ไม่มีประตูมาให้แง้มเลยนะครับนะ <laughs> ปล่อยไปนะถือว่าได้ตัวฟ้ามาเอาไป ปลอบใจตัวเองนะครับเอาไปอัพขั้นแล้วกันนะครับนะอ่ะอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมาดูที่กิจกรรมกันก่อนนะครับก็คือเรามีกิจกรรมการต่อสู้ของไคล่าเหลือเวลาอีก3วันนะครับก็ยังไงอย่าลืมเข้าไปต่อสู้แล้วก็เก็บโทเค็นมาใช้แลกของกันนะครับ รวมถึงกิจกรรมสนับสนุนการเติบโต14วัน นะครับนี่ก็ใกล้จบแล้วเดี๋ยววันที่14เนี่ยก็จะได้ตั๋วลากค่าหัวอีก5ใบ นะครับเดี๋ยวจะไปสุ่มตัวกันนะครับแล้วก็กิจกรรมเติบโต7วันด้วยกันนั่นเองซึ่งแจกของเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรทองต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับนะเข้าไปเรียนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมในส่วนของกิจกรรมคำสัญญานะครับตรงนี้นะเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันน่าจะเข้าไปอัปเดตในตัวเกมด้วยนั่นเองนะครับสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวยังไงก็ไปรับของรางวัลกันอีกรอบหนึ่งได้แล้วก็กิจกรรมการจัดการเมืองก็อย่าพลาดกันนะครับก็ได้ตั๋วเลือกตัวละครEpic เนาะที่อาจารย์ได้เคยแนะนำไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้ไปดูที่ตัวคอนเทนต์หลักของเราก็คือในส่วนของการแนะนำตัวผู้รอดชีวิตนั่นเองนะครับผมนะครับสำหรับผู้รอดชีวิตวันนี้นะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ถ้าใครได้อ่าน comic นะครับหรือการ์ตูนนะครับและก็ได้ดูซีรีส์เนี่ย จะมาในช่วงซีซั่นหลังๆแล้วน่าจะประมาณซีซั่น9ได้มั้งครับประมาณนั้น นะประมาณ8หรือ9นะครับสำหรับ ผู้นำสุดโหดของฝ่าย Whisperer นะครับหรือฝั่งเสียงกระซิบนะครับก็คืออัลฟานั่นเอง นะครับนะถือว่าเป็นตัวละครที่ โหดมากนะครับโหดและน่ากลัวมากนั่นเองสำหรับกลุ่มนี้นะครับนะ ด้วยความสามารถที่เธอสามารถควบคุม Zombies ได้ประมาณนั้นนะครับไม่ได้ควบคุมหรอกนะครับใช้ความสามารถใช้ลักษณะนิสัยของ Zombies ให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับส่วนใครอยากรู้เป็นยังไงก็ลองไปอ่าน comic หรือว่าดูซีรีส์กันแล้วกันนะครับผมนะ อ่ะเรามาดูที่ความสามารถของเธอกันดีกว่านะครับสำหรับอัลฟานะครับผู้นำสุดโหดของกลุ่มมาแล้วกลุ่ม Whisperer นั่นเองนะครับผมนะอ่ะเริ่มต้นนะที่ skill แรกนะครับเป็น skill ติดตัวก่อน นะครับ skill ติดตัวอันนี้ของอัลฟานะครับก็คือจะเป็นการนะครับลดความเสียหายของให้พรรคพวกทั้งหมดเลยของเรานะครับ ที่ได้รับจากศัตรูประเภท INT นะครับก็คืออย่างเคส นะครับที่เป็นตัวสาย INT ต่างๆที่มันทำการโจมตีเป็นแบบ Fire Power FP Attack นั่นเองนะครับที่เป็นการโจมตีระยะไกลเนี่ยจะถูกลดลง 15% นั่นเองนะครับถ้าอัลฟาปรากฏตัวคือพูดง่ายๆว่าถ้าอัลฟาอยู่ในสนามตอนต่อสู้เนี่ยนะครับ FP การโจมตีของสาย INT ต่างๆ จะลดลงทั้งหมดเนี่ย 15% นั่นเอง นะครับนะแต่นะครับถ้าเราทำการอัพจนถึงเลเวล2และก็เลเวล3นะครับ พรรคพวกฝ่ายผู้ล่าก็คือพูดง่ายๆตัวละครในทีมที่เป็นฝ่ายเดียวกับอัลฟาก็คือผู้ล่าที่เป็นสัญลักษณ์สีแดงนั่นเองนะครับ จะลดความเสียหายลงอีกนะครับเพิ่มอีกนะครับสูงสุด 20% นั่นเอง นะครับนะคือพูดง่ายๆว่าเนี่ยปกติเนี่ยถ้าตัวทั่วไปเนี่ยลด 15% แต่ถ้าตัวที่เป็นฝ่ายผู้ล่าเป็นฝ่ายเดียวกับอัลฟาเนี่ยก็จะลดลงนะครับอีก 20% รวมแล้วก็ประมาณ 35% นั่นเองแบบคิดง่ายๆเลย 15บวก20 ก็คือ 35% นั่นเองนะครับนะก็ทำให้ความเสียหายที่ ฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูเนี่ยทำใส่เราเนี่ยด้วยพลังการโจมตีของสาย INT ต่างๆเนี่ยลดลงไปถึง 35% นั่นเอง นะครับผมนะแต่อย่างที่บอกครับเงื่อนไขคือถ้าอัลฟาปรากฏตัวก็หมายถึงว่าถ้าอัลฟาเนี่ยยังอยู่ในสนามนั่นเองแต่ถ้าเธอตายหรือหายไปก็ buff นี้เอฟเฟกต์ก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมนะเพราะงั้นเนี่ยตัวอัลฟาเนี่ยเหมาะกับการจัดทีมให้กับ ฝ่ายเดียวกันหรือไว้ในการลงหอคอยฝ่าย ตรงศึกป้องกันเมืองนั่นเองนะศึกป้องกันนะครับนะเพราะว่ามันต้องจัดทีมฝ่ายเดียวกันอยู่แล้วนั่นเองถ้าเรามีอัลฟาในทีมเนี่ยก็จะช่วยให้ลูกทีมเราที่เป็นฝ่ายเดียวกันกับอัลฟาด้วยนะครับความเสียหายลดลงไปถึง 35% นั่นเองถ้าอัพเต็มนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมา skill ที่2นะครับผ้าคลุมหนังมนุษย์นะครับก็คือในระหว่างการต่อสู้นะครับ ตัวอัลฟาเองเนี่ยจะมอบโล่นะครับมอบโล่นะครับที่มีความแข็งแกร่ง 200% ของ Attack ให้แก่พรรคพวกเบื้องหน้านะครับเป็นเวลา 8 วิด้วยกัน นะครับนะตรงส่วนนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าตัวอัลฟาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยนะครับไปทำการสร้างโล่ครับโดยคิดจาก Attack ของตัวอัลฟา นะครับของตัวอัลฟานะครับนะ และถ้าโล่ถูกทำลายในระหว่างที่กำลังมีโล่อยู่นะครับจะสร้างความเสียหายอีก 150% ของ Attack ให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ทุกตัวนั่นเอง นะครับคือพูดง่ายๆว่าสร้างโล่ปุ๊บโล่แตกก็จะทำการสร้างความเสียหายโดยรอบนั่นเองนะครับให้แก่ศัตรูใกล้เคียงทุกตัวนั่นเองนะครับนะ และพออัพเลเวลขึ้นมานะครับถ้าโล่ถูกทำลายเนี่ยนอกจากที่ว่าจะสร้างความเสียหายแล้วนะครับยังจะลดพลังงานของตัวเป้าหมายที่ถูกโจมตีเนี่ยลงอีก100หน่วยนั่นเองนะก็คือประมาณ 10% พูดง่าย ถ้าเราคิดเป็นกลมๆนะครับนะ 10% ของ 1,000 ก็คือ100นะครับแต่นี่คือลด100เพียวๆเลยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะสมมุติเรามี150ก็เลยหายไปเลย100นั่นเอง นะครับนะแต่พออัพจนเต็มเนี่ยนะครับก็คือจะเพิ่มความเสียหายจากโล่เนี่ยปกติอยู่ที่ 150% นะครับ <coughs> ขึ้นเป็น200นั่นเอง นะครับนะคือทำให้ตัวโล่เนี่ยใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะโดน Attack โจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวอัลฟาเองเป็นแท้งนะครับที่ เน้นไปที่พลังโจมตีเพื่อทำให้โล่สามารถอยู่ได้นานและก็โจมตีได้รุนแรงขึ้นนั่นเองเมื่อโล่ถูกพังทลายลงนะครับผมนะ ตรงส่วนนี้นะครับนี่ต่อมา skill ที่3ครับ ทำการโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะครับ3ครั้งนะครับจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 70% นั่นเองนะครับแต่ถ้าอัพจนเต็มเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาถึง 90% นั่นเองสูงสุด นะครับนะ และทำการลด defense ของเป้าหมายนะครับลง 30% นะครับและทำการเพิ่ม defense นะครับของตัวอัลฟาเองเนี่ยขึ้นในปริมาณเท่ากันครับ คือลด defense ศัตรู 30% แล้วก็อธิลดไปเนี่ยเท่าไหร่นะครับเอามาเพิ่มให้กับตัวอัลฟานั่นเอง นะครับผมนะซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้กับศัตรู1ตัวนะครับและจะอยู่ตลอดเลยจนกว่าอัลฟาจะตายนั่นเอง นะครับผมนะนี่เลยนะครับทีนี้นะครับพอเราอัพเลเวลขึ้นมาเนี่ยนะครับนอกจากที่นะครับมันจะลดตัวพลังป้องกันลงแล้วนะครับยังจะลดความเสียหายอีก 30% ด้วยกัน นะครับและเอามาเพิ่มให้กับอัลฟาอีก 30% ตามจำนวนที่ลดลงไปนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับอัลฟาเนี่ยท่านี้นะครับจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการดูดเอา Attack แล้วก็ Defense ของศัตรูที่อัลฟาโจมตีไปนะครับเอามาเพิ่มให้กับตัวเองนั่นเองนะครับยิ่งถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวที่มีพลังโจมตีสูง Defense สูงเนี่ยตัวอัลฟาก็ได้รับเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าเป็นการเอามาเลยลดเท่าไหร่ เอามาเพิ่มกับอัลฟาเท่านั้นนั่นเอง นะครับผมนะตรงนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวอัลฟาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะ buff ให้กับตัวเองส่วนใหญ่นะครับมีเสริมแค่ skill โล่ให้เพื่อนเท่านั้นนั่นเอง นะครับผมนะและก็ทีนี้ครับนี่เลย skill เด็ดเหมือนกันก็คือ skill ultimate ของอัลฟานะครับก็คือ อัลฟาเนี่ยจะทำการขว้างขวดเลือดครับ ใส่ศัตรูนะครับที่เป็นเป้าหมายที่ไกลที่สุดนะครับตัวไหนไกลสุดนะครับนะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับอยู่ที่ 120% นะครับแต่ถ้าอัพจนเต็มแล้วเนี่ยความเสียหายเนี่ยจะกลายเป็น 160% นั่นเองนะครับผมนะ ของ Attack ของตัวไฟนะครับจากนั้นนะครับจะทำการเรียก summon นะครับตัว Walker ก็คือ Zombies เนี่ยขึ้นมา1ตัวนั่นเอง ถ้าอัพเต็มจะกลายเป็น2ตัวด้วยกันนะครับขึ้นมาเลยเพราะว่ามันจะมาตามเลือดที่เขาปาไปนั่นเองนะครับและจะทำการโจมตีธรรมดาครับสร้างความเสียหายนะครับนะตรงนี้นะครับ สูงสุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 150% นะครับนะตรงนี้เลยนะครับสูงสุดเลยนะ และ Walker เนี่ยจะ HP ลดเรื่อยๆครับเป็นเวลา 25 วินาทีนั่นเอง คือพูดง่ายว่าตัว Zombies ที่เรียกมาเนี่ย2ตัวเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ 25 วินะครับตรงส่วนนี้ถ้าไม่โดนโจมตีตายซะก่อนนะ ตรงส่วนนี้นะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับเพราะเนี่ยอันนี้ของตัวอัลฟาเนี่ยจะเป็นการ summon Zombies ออกมาทำการโจมตีให้กับศัตรูนั่นเองนะครับผมนะตรงส่วนนี้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะ combo หรือเอาไปใช้งาน นึกถึงตัวตัวนึงที่ summon บ่อยๆก็อย่างเป็นอย่างริกก็ได้ผู้นำริกนะครับขี่ม้าของเราผู้นำริกขี่ม้าก็จะเป็นการเรียกทหารของอเล็กซานเดรียออกมาช่วยเหลือนั่นเองประมาณนั้นนะครับผมนะอันนั้นก็สาย summon เหมือนกันอันนั้น summon ทหาร นะครับของอเล็กซานเดรียอันนี้ summon Zombies ออกมานั่นเองนะครับก็อาจจะจัดเป็นทีม summon ก็ได้นะครับ นะประมาณนี้ อันนี้ก็คือตัว skill detail คร่าวๆของอัลฟานั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้เลยทีนี้ ในส่วนของอุปกรณ์ส่วนตัวของเธอครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเสริมให้กับตัวอัลฟาเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของการ summon เพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองก็คือพอเราปลดปุ๊บนะครับได้อุปกรณ์ส่วนตัวอัลฟามาเนี่ยนะครับ ในระหว่างการต่อสู้เลยนะครับ ตัวอัลฟาเองจะ summon walker ขึ้นมานะครับ1ตนนะครับ1ตัวนั่นเองนะครับขออยู่ตรงศัตรูที่ใกล้ที่สุด ทุกๆ10วินาทีนั่นเอง10วิ Zombies มา1ตัวครับ10วิ Zombies มา1ตัวนั่นเอง นะครับทำการ summon เข้ามาเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับพูดง่ายว่าศัตรูไหนอยู่ใกล้ๆนะครับสักพัก Zombies มา Zombies มาเรื่อยๆเนี่ยทุกๆ10วิเมื่ออัพจนเต็มนะครับบวก30เนี่ยจะ summon นะครับทุกๆ8วินาทีนั่นเองก็ถือว่า summon ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับจากปกติคิดกลมๆมา สมมติว่าถ้า40วิ ก็จะได้ Zombies อยู่ที่4ตัว แต่ถ้าอัพจนเต็มเนี่ยก็คือจาก4จะเป็น5ตัวนั่นเองพูดง่ายๆนะครับนะทุกๆ8วินั่นเองนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะและทีนี้ตัว Zombies เนี่ยนะครับที่ตัวอัลฟาได้ทำการ summon ออกมานะครับตรงนี้นะถ้าตาย นะครับถ้าตายนะครับมันจะทำการ heal นะครับให้กับตัวอัลฟานั่นเองสูงสุดอยู่ที่ 20% นั่นเองคือพูดง่ายๆว่านะครับยิ่ง Zombies ออกมาเยอะเท่าไหร่นะครับเรียกขึ้นมา1ครั้งทุกๆ10วิเนี่ยนะครับถ้า Zombies ตัวนั้นถูกฆ่าตาย อัลฟาจะได้เลือดคืนมา 20% นั่นเองสูงสุดของตัว HP นั่นเองนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการเอาตัว Zombies ออกมาถ้าตายก็ได้เลือดนั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราดู skill โดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับตัวอัลฟานะครับเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการเอาไปลงหอฝ่ายเป็นอย่างมาก ก็คือไอ้ศึกป้องกันฝ่ายนั่นเองนะที่เป็นฝ่ายของฝ่ายผู้ล่านั่นเองเพราะว่า ตัว skill ติดตัวอัลฟาเนี่ยนะครับเป็นการเสริมให้กับทีมที่เป็นฝ่ายเดียวกันด้วยเนี่ย ลดความเสียหายได้เยอะมากนั่นเอง นะครับและยังสามารถที่จะคอย summon ตัว Zombies ต่างๆนะครับออกมาทำการป่วนอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะกับการที่จะเอาไปลงในส่วนของตัวหอมากนั่นเอง นะครับนะอาจจะไปเอา combo กับในส่วนของตัวอย่างเช่นริกอย่างที่บอกไปนะครับริกขี่ม้านะครับนะก็เอาเหมือนกับว่าริกก็ summon ทหารออกมาอัลฟาก็ summon Zombies ออกมาก็มาถือว่าเป็นพวกช่วยๆกันนั่นเอง นะครับผมนะหรืออาจจะเป็นยูจีนก็ได้นะครับยูจีนก็จะ summon หุ่นไลกาออกมาเนี่ยทำให้ศัตรูหันไปโจมตีหุ่นไลกาในระหว่างนั้นตัวอัลฟาก็อาจจะทำการเสริมโดยการเรียก Zombies ออกมาเพื่อทำการโจมตีเสริมเข้าไปได้อีกก็เช่นเดียวกันนั่นเอง นะครับผมนะตรงส่วนนี้เนี่ยเพราะงั้นเดี๋ยวว่าอาจจะลองจัดเป็นทีม summon ดีกว่าไหมแบบมีทั้งริกทั้งยูจีนทั้งอะไรต่างๆหรือว่าตัวไหนที่มันมี skill summon สามารถเรียกพรรคพวกมาช่วยได้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดที่จัดทีมฮาๆได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าอย่างนีแกนก็มี skill ที่ summon พวกมายิงได้เหมือนกันนั่นเองแบบนั้นเป็นต้นนะครับผมนะ อ่ะทีนี้ มาดูกันในส่วนของตัว อุปกรณ์พิเศษกันบ้างที่แนะนำให้ใส่นะครับสำหรับตัวอัลฟาเนี่ยนะครับอาจารย์มองว่า ก็ควรจะใส่เป็นตัวนี้เลยก็คือไอเทมหรูชั้นยอดก็คือจะเป็นการเสริมให้กับตัว นะครับ พลังงานของตัวอัลฟาเนี่ยให้เต็มไวยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า ยิ่งตัวอัลฟาเนี่ยนะครับตัว skill ของเขาเต็มไวเนี่ยก็จะสามารถทำให้เรียก Zombies ออกมาได้เรื่อยๆนั่นเองยิ่งพอเราอัพเต็มแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เขาปาขวดเลือดหรือใช้ ulti เนี่ยก็จะมี Zombies เกิดขึ้นมา2ตัวนั่นเองครับ ยิ่งถี่มากก็ยิ่งออกมามากนั่นเองพูดง่ายๆนะครับตรงส่วนนี้เพราะเนี่ยอาจารย์เลยมองว่านะครับ item หรูที่เป็นตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเสริมให้ตัวอัลฟาเนี่ยสามารถใช้ skill ultimate ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้สามารถ summon ได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะตรงส่วนนี้นะ ประมาณนี้เลยหรือว่าอาจจะเสริมไปในส่วนของตัวกระสุนของอาซิลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือจะเน้นในส่วนของ skill โล่เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับโล่มันจะคิดตาม Attack ของตัวอัลฟานั่นเองยิ่ง Attack Alpha สูงเท่าไหร่โล่ก็ยิ่งหนาขึ้นนะครับแล้วก็ทุกครั้งเวลาที่มันโล่มันพังทลายลงเนี่ยก็จะสามารถทำให้สร้างความเสียหายกับศัตรูได้มากขึ้นนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้ สำหรับตัวอัลฟานะครับประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครได้จัดทีมหนูเนี่ยถ้าลงสำรวจใช่ไหมครับศึกป้องกันค่ายอ่ะวันนี้พอดีเลย นะครับ เราก็เอาอัลฟาลงคู่กับเบต้านะครับนะเปลี่ยนเป็นเบต้าก่อนนะครับนี่อัลฟาเบต้าลง นะครับ แถวหลังมี เดอะไวท์มีนักเนี่ยครับพอดีฝั่งนี้อาจารย์ไม่ค่อยได้ทำตัวเท่าไหร่นะครับนะ ตัวเบต้าก็ยังไม่ครบเท่าไหร่อ่ะไปลองดูครับลุยได้ไหมชั้น70ฟ้าบ เริ่มมาโดนรวบตายหาหมดจบตี้ <laughs> อะไรกันเนี่ยตายหมดครับบ๊ายบายครับ <laughs> ยังไม่ทำอะไร อ่ะโอเคคือ Zombies ไม่ทันได้เกิดนะครับนะเริ่มมาโดนรวบตายหมดเลยนะครับพูดง่ายๆนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับพอดีทีมยังไม่ได้ทำอะไรของไม่ได้ฟูลเท่าไหร่นะครับสำหรับฝ่ายผู้ล่าไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับนะอ่ะโอเคนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมีอะไรข้อสงสัยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับผมนะ โอเคไงวันนี้ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ